สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมแล้วนะครับที่ สระน้ำของวัดบ้านดงใหญ่นะ อ่าน้องเล็กนะครับน้องเล็ก อ่าน้องเล็กเดินเลยเดินนำเลย เดินนำเลยครับจะเข้าไปดู ด้านโน้นนะครับ ครับ
สระน้ำสวย
โอ้ยสระน้ำสวยมากเลยครับแล้วก็มีการพัฒนา ปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้มีหลากหลายเลยนะครับเนี่ยต้นไม้ หลากหลายเลย สวยงามมากครับ สวยงาม เป็นที่ร่มรื่นมากเลย วันนี้น้องเล็กจะพามาด้านนี้โอ้ เป็นบุญมากเลยครับที่เจอพระอาจารย์นะครับ เจอพระอาจารย์
ครับหลวงพ่อ ขอทายทำเลยครับหลวงพ่อ
<laughs>
ครับผม เนี่ยคุยกับหลวงพ่อว่า
ครับ
นะ
นมัสการครับพระอาจารย์
โอ้
ครับ พระอาจารย์ที่นับถือนะครับ ดังมากเลยครับพระอาจารย์ที่ทำหอระฆังใหญ่
อ๋อ
ของบ้านดงใหญ่นะครับสวยงามจริงๆครับพระอาจารย์
เป็นเรื่องปกติของคนเราแหละ
ถ่ายให้ทำสวย
ครับ
อ่า
ครับ ขออนุญาตถ่ายนะ
ได้ได้
ครับ
อ่ะเชิญตามสบายเลยนะ
ครับแล้วก็จะดูที่ที่ทำมามาทำอะไรครับวันนี้ จัดต้นใหม่จัดอะไรนี่ครับพระอาจารย์
อ๋อนี่ก็ คือลมมันแรงพัดต้นไม้เป็นลมทับทาง
ครับ
ทางเรากำลังทำลู่ทำให้คนออกกำลังอยู่
ครับโอ
ก็เลย้ให้ ดึงกิ่งที่มันหักลงมา
ครับทำให้ประชาชนเนาะเป็นสาธารณประโยชน์ให้ประชาชนได้มาวิ่งอะไรโอ้ดีมากเลยครับ
มันลงไป
ครับพระ
กิ่งไผ่มันลงไปคุมทางคุมอะไรอยู่
ครับ ครับดีมากเลยครับพระอาจารย์
จ้ะ ได้
ครับ
อ่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์ขอบคุณมากครับครับครับเดี๋ยวผมจะเดินอยู่ด้านตรงนี้หน่อยนะครับดูด้านตรงนี้หน่อย
ได้จ้ะโชคดีจ้ะเออมีความสุขมากๆเลย ได้ได้
ขอบคุณมากครับ
ได้
สวยไหม
สวยสวยมากเลยสวยมากเลย
ไอ้วิวทำสวยไหมครับแกเดินไปนู่นแล้ว
ไป ครับเป็น
นู่นแกออมไปนู่นเลยถ่ายครับ
นำไปก็ได้ แต่ป่วยนำไปก็ได้
ไปไป
ครับ
นี่ครับ ชม มีต้นมะพร้าวด้วยนะนี่
ออมออมฟ้าเลยเนี่ย
ต้นมะพร้าวด้านบน นี่มี
ใช่เอาออมฟ้าเลยเนี่ย
บุคลากรมาทำงานนี่
ถ่ายหมดเลย
ตัดกิ่งไม้
ดูถ่ายขึ้นข้างบนสวย
ครับ แล้วมีอะไรเป็นจุดสำคัญมั่งเนี่ยชี้บอกหน่อย
สำคัญ
ที่สวยๆที่ต้องการแนะนำ
ก็หลวงพ่อเราสวยที่สุดแล้วครับ
อ่าหลวงพ่อสวยที่สุดด้านโน้นก็จะเป็นลู่วิ่งใช่ไหม
จากครับ ครับผม
แล้วด้านนี้ล่ะเป็นถนนอะไรได้วิ่งไหมตรงนี้
อันไหนครับ ก็ส่วนมากจะมีเขามาวิ่งฝั่งนี้
ถนนตรงนี้ วิ่งจะอยู่ด้านโน้นเนาะเป็นลู่วิ่งทำลู่วิ่งรอบ
จ้ะ
รอบสระน้ำ สระน้ำนี่ประมาณกี่ไร่เนี่ย
ใช่ ก็คิดว่าหลายนะพี่เนาะ
ห้าสิบไร่ได้ไหม
ดูไหมพี่
ประมาณ
จ้ะ
น่าจะเกินนะ
สามสิบสามสิบผมกล้านะ
นะ แต่มองดูแล้วน่าจะถึงห้าสิบเลยนะ
เพราะว่าสิบไร่ก็ไม่หลาย
เพราะเราก็ไม่แน่ใจเนาะไม่ได้ถาม หลวงพ่อด้วยเนาะ
สวยงามมากครับผม
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับพาเดินชมหน่อยน้องเล็กด้านไหนออกด้านนี้นะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววนเอาครับผม
นี่ครับ ตอนนี้จะเป็นถนนนะครับสวยงาม ก็หลวงพ่อ ท่าน มองการไกลนะครับนี่ครับ
เอาหน่อไม้ไหมเพราะว่าหน่อไม้ไม่
ทำไว้เป็นสาธารณประโยชน์
เพราะว่าทำปลูกกันหน่อไม้ให้ชุมชนเราด้วย
ครับ อ่าหน่อไม้
จ้ะหน่อไม้ชุมชนตัดตัวเพิ่งตัดไป
หน่อไม้ชุมชนใช่ไหม
จ้ะ ก็มีงานมีอะไรเขาก็
มีงานก็เอาเอาที่นี่ไปใช้ได้เนาะ
ใช่เพราะว่าท่านเพิ่งตัดไปมีงานบวชงานแต่ง
มีงานนี่ครับหน่อไม้ ครับ ก็มาขอเนาะ
ครับหน่อใหญ่ๆมาพี่ผม
มาขอ มาขอ
สีหนอ ครับผม ครับ
นี่นี่นี่หน่อ
ของหลวงพ่อครับ
ของหลวงพ่อ
หน่อไม้ธรรมชาติ
โอเค
ครับผม
หน่อไม้เผื่อเอาไปทำแกงในงานเนาะ
ครับผม
ทำแกงในงานแล้วต้นไม้ของเราอยู่ตรงไหน
ของผมอยู่ข้างในนู้นผม
อ๋ออยู่ด้านในฮะ
จ้ะข้างใน
จะได้ไปดูต้นไม้หน่อย อ่าด้านนี้
ถ่ายทำ
ครับ
ครับผมอันนี้ก็ ครับคนงานหลวงพ่อ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
เอาวัด
นี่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 คนงานคนงานคนงาน
ถ่ายวิดีโอให้ไปทั่วโลก ครับผม
โอ้ยผมไม่หลอกไม่ต้องถ่าย
ครับ
ถ่ายตัวรูป
ครับ
ครับ
ตัวรูปร้อย นี่ครับนี่ก็
อ่านี่เอานี่มาใส่ไว้เลยเนาะ
เปิดดูได้ ใส่ไว้ตัวเพิ่งตัดไป
ครับ
ครับผม
ครับโอเคเลย โอเคนะ
ครับผม
งั้นได้ดูกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมจุดอื่นอีกรอบหนึ่งนะครับ